มันเป็นออโต้คือไม่ต้องเหยียบเดี๋ยวสายพานไม่อ่ะถอยหลังครับถอยหลัง โอเคยังเดินหน้าเดินหน้าดู เร่งเครื่องนิดนึงครับเร่งเครื่องนิดนึงเร่งเครื่อง จอดรถก่อนเร่งเครื่องนิดนึง อันนี้สำหรับเดินก่อนนะยังไม่ต้องอะไรคิดนะเดินก่อนโอเค พอ ลองเดินแล้วเลี้ยวมาทางผมดูดิครับ ไม่ต้องคัดเลี้ยวทางผมเลยเลี้ยวมา เลี้ยวทางผมเลยครับ นั่นแหละเลี้ยวมา ครับผม นั่นแหละ เลี้ยวทางผม ถอยหลังแล้วตูดไปทางถอยหลังแล้วตูดไปทางซ้าย เอาตูดไปทางซ้าย ตูดซ้ายตูดซ้าย เอ้ยตูดซ้ายพี่ดิ ซ้ายพี่ดิตูดไปทางซ้ายเอาตูดไปทางซ้าย
ไม่กลัวมันนี่
โอเค ถอยหลังไปตรงๆถอยหลังไปถอยหลังไปจะสอนเกี่ยว โอเค ถอยตรงๆพอหยุดก่อนครับโอเค พอเข้าใจแล้วนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้แล้วนะครับนะเดินหน้าถอยหลังเดินหน้านะต่อไปเราจะ ปรับงานะอย่างเงี้ยเวลาจะเริ่มเกี่ยวนะ จะเริ่มเกี่ยวเราปรับงาวางพื้นเลยปุ๊บ วางมาก่อน
พื้นเลยใช่ไหม
นะแล้วเขายกขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เอาว่าไม่โดนดินนะครับ นะโอเคลองขึ้นตู้นวดครับ เนี่ยเสียงมันร้องเพราะว่ารอบจะไม่ได้แต่เรายังไม่ต้องเร่งนะครับอย่าเพิ่งนะดันกลับไปก่อนดันกลับก่อนดันกลับ เราเข้าตัวเอ็นก่อนครับ เราจะทดสอบเครื่องก่อนว่าระบบเราทำงานปกติเปล่า ดึงตู้นวดครับ ต่อไปดึงตัวเกี่ยวครับ เร่งเครื่องให้ถึงรอบครับเร่งเครื่องจนฝ่าเสียงร้องจะดับ เร่งอีก เร่งไปเลยครับสุดเลยครับ มันจะดับหมดเห็นไหม โอเคดันเดินหน้าครับ ไม่ต้องจับเลยดันเดินหน้า มันจะไม่เดินก็เกียร์ชุดแรกเราว่างไงเราให้ดูนี่เดินลงมานี่ดันเดินหน้าดันเดินหน้า
ตัวนี้มานี่
นิดเดียวไอ้
ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อ
ดันตัวนี้
โอ้เดี๋ยวนี้
พอลงมานี่ลงมาพอ ให้ดูระบบ เช็คก่อนลงนาเช็คระบบก่อนลงนาว่าระบบมันทำงานปกติเปล่า เราเป็นคนดูเองไงฮะ ว่ามันโอเคเปล่า ตัวนี้ล็อกแน่น โอเคระบบแน่นก็โอเคจบตอนนี้เราจะลงนาได้แล้ว โอเคอะฮะ แค่นี้แหละแล้วก็พอดับเครื่อง ปลดเกียร์ถอยหลังเข้าเกียร์ N ดึงมาตัว N ครับก็หยุด ดึงมาตัว N ดึงตัวนี้ครับดึงมาตัว N หยุดแล้วก็สับตัวนู้นกลับ สับตัวนู้นกลับ โอเคเบาเครื่อง อันนี้รู้จักแล้วใช่ไหม ต่อไปเดี๋ยวดึงเล่นปล่องนี้ก่อนครับ control ปล่องไปเทข้าวฝั่งนี้
นี่เหรอ
ยกขึ้นครับยกขึ้น
ยกขึ้นเลยเหรอ
อีกทางหนึ่ง นั่นแหละอยากเททางไหนอ่ะ ยกให้สุดก่อนครับยกให้สุดก่อน โอเคแล้วก็ไป ไม่ได้ก็ไปอีกทางหนึ่ง นั่นแหละครับเอาลง โอเคครับพอเข้าใจยังครับพอก่อนครับ พอก่อนแล้วให้รู้ว่าโยกขึ้นโยกหัวแดงครับโยกมาเข้าล็อกเลย เห็นไหม
นี่คืออะไร
สกรูมันจะเขาเรียกสกรูดึงข้าว
อ๋อตัวข้าวมันจะออกไปครับ
นี่ไงนี่ดูมีฝุ่นออกไหม
อ๋อ
โอเคไหมฮะแล้วงั้นเราได้เสร็จแล้วกลับปล่อยหยุด ดึงนะดึง
เขียว
ฮะ
เขียวนี่ใช่ไหมท่านบอกอ่ะ
กดปุ่มเขียวกลับโอเคนั่นคือปุ่มกลับไม่ต้องยุ่งเลยปล่อยเลย มันจำได้ รถฉลาด โอเค อันนี้ใช้ระบบปลดไปหมดแล้วนะต่อไปสับฟางกับไม่สับฟางตัวนู้น ดันไปครับดึงมาแล้วดันไปดันไปดันให้สุด มันลงมาดูข้างหลังนี่ครับ นี่ ระบบสับฟางทำงาน ตัวนี้เปิด ทำแบบเมื่อกี้ใหม่ครับดึงกลับด้าน ดึงไม้สุดแล้วปุ๊บ มาลงมาดูครับ นี่เขาเรียกเช็คระบบก่อน เห็นว่าตัวนี้จะพับลงไปแล้ว เราไม่สับแล้วเราจะมาเป็นกอง ตัวนี้เป็นตัว รับข้าวว่าจะเอาข้าวกองหนากองบางนะแต่ว่าก็มันจะไหลลงตรงนี้ครับ โอเคนะ จะสับหรือไม่สับฟาง
ก็สับนะครับ
สับก็ดึงไว้เลยครับ
ก็สับครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวลองขับรถลองเกี่ยวดูครับ ลองเกี่ยวได้แล้วครับลองเกี่ยวดู ลองเกี่ยวเล่นๆดู ลองเดินเกี่ยวดูครับ
เอารถ
เกียร์ช้าครับ ขึ้นตู้นวดก่อน ขึ้นตู้นวดก่อนนะขึ้นก่อน โอเคเร่งเครื่องครับ เร่งเครื่องยังสาดเสียงดับเลย นั่นแหละครับ พอ จากนั้นเข้าเกียร์ชุดที่หนึ่ง เข้าเกียร์ชุดที่หนึ่งก่อน เสร็จจากนั้นก็เกี่ยวได้เลยครับ โอเคฮะนี่แหละครับแล้วให้เข้าช่องนี้เอา ถอยหลังถอยหลังไม่ทำงานนะ พอครับพอครับหยุดก่อนหยุดก่อนครับ โอเคพอครับผมลงมาก่อนครับ ชุดเครื่องนะดูฟังเสียงเครื่องนะ โอเค